สวัสดีค่ะ หมอจริงเจ้าของเพจหมอจริงเข้าใจวัยรุ่นนะคะ วันนี้มาพบกับไลฟ์พิเศษนะคะ เป็นไลฟ์เซอร์ไพรส์ที่ไม่ได้นัดกันมาไว้ก่อนนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยหมอลงคลิปที่ตอบคำถามน้องๆชั้นมัธยม ทั้งม.ต้นม.ปลาย แล้วก็มหาวิทยาลัยในวัยเรียนเนี่ยไปค่อนข้างเยอะใน YouTube นะคะ ก็เลยอยากจะทำไลฟ์เล็กๆเกี่ยวกับ เรื่องของการเลี้ยงลูกฝากถึงคุณพ่อคุณแม่หลายๆคนนะคะ ที่กำลังหมดหวังกับลูกของตัวเองนะคะ มีคนเริ่มเข้ามาแล้ว ทักทายกันมาได้เลยนะคะ ได้ยินเสียงชัดหรือเปล่า แล้วก็ แสงเป็นยังไงบ้าง เห็นภาพชัดดีไหม พิมพ์เข้ามาได้หรือว่าจะกดหัวใจกดไลค์กด ตกใจอะไรมาก็ได้นะคะค่ะ ในไลฟ์นี้นะคะ ชื่อหัวข้อว่าอย่าหมดหวังกับลูกของคุณนะคะทำไมหมอถึงพูดคำนี้นะคะ เนื่องจากว่า หมอเนี่ยรู้ไม่ได้เชิงรู้จักแต่ว่าหมอเนี่ย ได้ศึกษาเกี่ยวกับชีวิตของคนคนหนึ่งนะคะ เขาชื่อว่าจอชชิปนะคะ จอชเนี่ยตอนนี้เนี่ยเขาเป็นนักเขียน หนังสือเกี่ยวกับวัยรุ่นนะคะ แล้วก็เป็นนักพูดให้กับโรงเรียนต่างๆ แล้วก็ ทำทีวีเป็นแบบ รายการทีวีเป็นของตัวเองเกี่ยวกับเรื่องเรียลิตี้ของวัยรุ่น แล้วก็วิธีการแก้ปัญหาของวัยรุ่น แล้วก็ มีคลาสเรียนที่สอนคุณพ่อคุณแม่เกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงลูกวัยรุ่นด้วยนะคะ ถ้าฟังจาก แค่ณปัจจุบัน คนที่จอชชิปเป็นเนี่ยไม่เคยมีใครรู้เลยว่าในอดีตเนี่ยเขาเคยมี ความทุกข์หรือว่าผ่านความยากลำบากในวัยเด็กมามากแค่ไหนนะคะ เรื่องของจอชชิปเนี่ยน่าสนใจมากหมอเลยอยากเอามาเล่าให้ฟังค่ะ จอชเนี่ยเขา เกิดมานะคะ พ่อแม่เขาเนี่ยทิ้งไปตั้งแต่ตอนเด็กๆทำให้เขาต้องไปอยู่บ้านเด็กกำพร้านะคะ แล้วก็ในที่อเมริกาเนี่ยบ้านเด็กกำพร้าแต่ละที่ก็จะมีหน้าที่หาคุณพ่อคุณแม่ใหม่ให้เด็กที่อยู่ในบ้านเหล่านั้นนะคะ โดยจะมีนักสังคมสงเคราะห์ที่ช่วยประสานให้จอชเนี่ยก็ย้ายมาหลายบ้านมากเลยค่ะย้ายเป็น10บ้านนะคะ โดยเป้าหมายของเขาคืออะไรรู้ไหมคะ เป้าหมายของเขาก็คือการที่เขาได้ เข้าไปที่บ้านใหม่ปุ๊บ แล้วเขาจะทำอะไรก็ได้ทำทุกวิถีทาง เพื่อจะให้โดนไล่ออกจากบ้านหลังนั้นมา แล้วก็กลับมาอยู่ที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าอีกรอบนะคะ ฟังดูอาจจะแปลกเนาะว่าแบบโอ๊ยคนอะไรกันทำไมถึง เป็นอย่างนั้นได้ทำไมถึงไม่ได้อยากอยู่กับคุณพ่อคุณแม่บุญธรรมนะคะ แต่ว่าจอชเขารู้สึกว่าไม่มีใครรักเขาเลยนะคะ ขนาดคุณแม่ที่เป็นคุณแม่แท้ๆของเขาที่คลอดเขามาก็ยังทิ้งเขาไปนะคะ แล้วเขาจะรักใครได้อีกนะคะ เขาก็เลยทำทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นโดดเรียนหนีเรียนลอกการบ้านเพื่อนชกต่อยทำทุกวิถีทางนะคะ เพื่อที่จะได้ ให้พ่อแม่บุญธรรมแต่ละคนเนี่ยแบบรู้สึกว่าโอ๊ยทนไม่ไหวแล้วเด็กคนนี้ แล้วก็คืนเด็กกำพร้าคนนี้กลับไปที่สถานเลี้ยงเด็กนะคะ โดยสถิติสูงสุดไม่ใช่สูงสุดสิสถิติ เวลาสั้นที่สุดที่จอชโดนเตะออกจากบ้านเนี่ยนะคะคือภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า kick out นะคะก็คือแบบ โดนไล่ออกจากบ้านก็คือ7วันค่ะนี่จอชเขาทำแบบมีสมุดด้วยนะมีสมุดทำสถิติว่าแบบ บ้านนี้ทำวีรกรรมอะไรไว้บ้างแล้วก็ใช้เวลากี่วันที่จะโดนไล่ออกมานะคะทีนี้พอตอนเขาอายุน่าจะอายุประมาณ สัก15 16เนี่ยแหละค่ะเขาเนี่ยก็ได้คุณพ่อบุญธรรมคนหนึ่งนะคะชื่อรอดนี่นะคะรอดนี่เนี่ยเป็นผู้ชายตัวอ้วนๆคนหนึ่งนะคะอยู่ที่รัฐโอกลาโฮมา ก็แล้วก่อนที่จอชจะเข้าไปอยู่ในบ้านคนนี้เนี่ยเขาก็ถามนักสังคมสงเคราะห์ว่าเนี่ยมีอะไรที่ผมต้องรู้เกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่ คนใหม่นี้บ้างนะคะจะเป็นการคุยกันเพื่อให้ได้รู้จักกันก่อนที่เขาจะเข้าไปอยู่บ้านกันและกันนะคะ นักสังคมสงเคราะห์ก็บอกว่า ก็ไม่มีอะไรนะเขาก็ดูเป็นผู้ชายที่ปกติดียกเว้นว่าเขามี โรคอย่างหนึ่งนะคะชื่อว่าโรคนาโคเลปซีโรคนาโคเลปซีเนี่ยคือโรค ที่ทำให้คนเราเนี่ย นอนหลับนะคะคือแบบอยู่ดีๆสมมติคุยอยู่แล้วก็หลับไปเลยนะคะหรือว่าแบบทำอะไรอยู่แล้วก็แบบหลับไปเลย โรคนี้เนี่ยอาจจะพบไม่ค่อยบ่อยในคนไทยนะคะแต่ว่าที่ในคนอเมริกันเนี่ยพบค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วจอชเนี่ยก็เข้าไปอยู่ในบ้านคุณลุงลอตนี่เนี่ยนะคะซึ่งคุณลุงลอตนี่เนี่ยเรียกเขาว่าลูกชายเลยเขาเรียกเขาว่า son S O N เลยลูกชายจอชนะคะแล้วจอชก็แบบอ่ะเอาละสถิติใหม่ทำยังไงดีก่อนหน้านี้เคยทำ7วันแล้วก็โดนไล่ออกเดี๋ยวจะลองทำให้ดู3วันโดนไล่ออกว่าจะเป็นยังไงนะคะแล้วเขาก็ทำทุกอย่างจริงๆค่ะเขาทำตั้งแต่ ขโมยรถคุณพ่อคุณแม่ขับออกไปนอกบ้านนะคุณพ่อคุณแม่บุญธรรมคู่นี้นะคะ แล้วก็ทำอะไรอีกอะจะเผาบ้านค่ะคือแบบจุดไฟเล่นแบบจะเผาแบบขู่ว่าจะเผานะคะโดดเรียนหนีเรียนทุกสิ่งอย่างนะคะแต่ปรากฏว่าไม่เป็นผลค่ะจากสถิติที่เขาเคยคิดว่าจะทำ3วันกลายเป็นว่าเขาอยู่กับรอดนี่ถึง3ปีค่ะทุกคน ซึ่งเป็นอะไรที่แบบจอชตกใจมากว่าแบบคุณพ่อคุณแม่คู่นี้ทนเขาได้ยังไงนะคะแล้วเวลาก็ผ่านไปเรื่อย3ปีเขาก็ยังทำวีรกรรมอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ทีนี้อยู่มาวันหนึ่งคือที่อเมริกาเนี่ยค่ะพออายุ 18 ปุ๊บเนี่ยจะถือว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ หลายบ้านเลยเนี่ยจะให้ลูกออกไปอยู่ด้วยตัวเองไปใช้ชีวิตเองไม่ให้เงินแล้วจะเรียนถ้าจะเรียนมหาวิทยาลัยก็ต้องกู้เงินมาเองหรือว่าจะซื้อรถก็ต้องใช้เงินตัวเองคือเขาจะค่อนข้าง มีวัฒนธรรมหรือว่าธรรมเนียมที่ว่าพอลูกเกินอายุ 18 ถือว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วแล้วที่นี่ค่ะก็ทำบัตรเครดิตเปิดธนาคารอะไรได้ค่อนข้างง่ายหลังจากอายุ 18 นะคะเขาก็พออายุ 18 ปุ๊บเขาก็ไปทำบัตรเครดิตแล้วก็เปิดแบงก์เปิดบัญชีธนาคารนะคะเขาเอาเงินใส่เข้าไป 90 เหรียญที่นี่มันจะระบบต่างจากไทยนิดนึงคือที่เมืองไทยเนี่ยเราจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับ การเขียนเช็คแต่ว่าที่เนี่ยคือทุกคนเขียนเช็คเป็นเรื่องปกติแล้วก็ เนื่องจากว่าเขามีเงินในธนาคารแค่ 90 เหรียญนะคะ แต่เขาเนี่ยคือเขาแบบเขารู้สึกว่าเขาอยากทำอะไรก็ได้ เพื่อที่จะให้แบบออกไปจากบ้านนี้แบบฉันไม่อยากอยู่ที่นี่ ฉันรู้สึกว่าไม่มีใครรักฉัน ฉันไม่มีความสุข แล้วเขาก็เลยเขียนเช็คเขาเขียนเช็คแบบเป็นพันเหรียญ คือเวลาสมมติไปซื้อของก็เขียนเช็ค หรือว่าจ่ายประกันก็เขียนเช็ค หรือว่าไปเติมน้ำมันก็เขียนเช็คนะคะ ทีนี้ หลายคนคงเคยได้ยินเช็คเด้งเนาะ เช็คเด้งก็คือการที่พอ คนที่เราจ่ายเนี่ยเอาเช็คไปขึ้นเงินแล้วมันมีเงินในธนาคารไม่พอ มันจะพอได้ยังไงเนาะของจอชิปนี่มีแค่ 90 เหรียญนะคะ คือทุกคนอย่าเพิ่งงงนะคะ คือหมออธิบายเพื่ออยากให้เข้าใจว่ากระบวนการมันเป็นยังไงนะคะ แล้วทีนี้ พอจอชเนี่ยเช็คเด้งเด้งเด้งปุ๊บก็เลยกลายเป็น ประกันเนี่ยก็ไม่มีแล้ว เพราะว่าไม่มีเงินจ่ายเขานะคะ แล้วพอประกันไม่มีเนี่ยก็เลยโดนยึดใบขับขี่ กระทงที่2เองนะคะ แล้วจอชก็บอกเอาละคราวนี้ละแบบสนุกละ พอไม่มีประกันไม่มีใบขับขี่นะคะเขาก็ขโมยรถพ่ออีกค่ะ ขโมยรถพ่อขับออกไปบนทางด่วนนะคะ แล้วก็ขับด้วยความเร็วแบบเป็น จะคำนวณยังไงเดีย80 ไมล์คือมันจะแบบเยอะมากนะคะ ที่เมืองไทยอาจจะแบบสักความเร็ว 180 อย่างเงี้ยสมมุติแล้วกันนะคะ คือที่เนี้ยมันจะมี ความเร็วจำกัดอยู่แต่ละที่แต่ละที่ว่าห้ามขับเกินเท่าไหร่ แล้วจอชก็ขับเกินไปเลยค่ะ คือขับไปแบบกะให้ตำรวจจับเอาว่างั้นเถอะอ่ะแล้วพอตำรวจจับมาปุ๊บ โดนข้อหา 3 เด้งค่ะ 1 ขับเร็ว 2 ไม่ขับรถโดยไม่มีใบขับขี่ 3 ขับรถโดยไม่มีประกันรถนะคะ เขาก็เลยโดนขังคุก แล้วทีนี้ปกติเวลาที่โดนตำรวจจับอะค่ะที่นี่เขาจะให้เขาจะยึดทุกอย่างยึดโทรศัพท์ยึดกระเป๋าตังค์ แต่ว่าให้โทรหาใครก็ได้ได้แค่หนึ่งครั้งนะคะจอชก็เอาละโทรหารอดนี่โทรหาคุณพ่อบุญธรรมของเขานะคะเขาก็โทรหารอดนี่แล้วก็บอกว่าแบบเอ้ยสวัสดีรอดนี่ตอนนี้ฉันอยู่ที่สถานีตำรวจนะ แล้วรอดนี่ก็ <laughs> ทุกคน รอดนี่หลับใส่จอช คือจำได้ไหมคะตอนต้นเรื่องที่หมอบอกว่ารอดนี่เนี่ยเป็นโรคนาโคเลปซี่เป็นโรคที่จะหลับได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ ทีนี้พอเกิดเรื่องใหญ่มหาศาลแล้วเขาก็แบบไปแล้วฉันก็แบบรอดนี่รอดนี่ตื่นรอดนี่ฉันอยู่สถานีตำรวจแล้วรอดนี่ก็แบบฮะฮะอะไรนะอ๋อ แล้วจอร์จก็อธิบายว่าเนี่ยตอนเนี้ยอยู่สถานีตำรวจมารับหน่อย แล้วรอดนี่ก็บอกว่า โอเค เข้าใจ แต่ฉันจะไม่ไปรับนายจนกว่าจะพรุ่งนี้เช้า แล้วก็ทำให้จอชเนี่ยต้องอยู่ในห้องขังจนถึงเช้าวันรุ่งขึ้นนะคะ คือจอชบอกว่ารอดนี่จะมีวิธีการเลี้ยงลูกของเขาหรือลูกการเลี้ยงลูกบุญธรรมทั้งลูกแท้ๆแล้วก็ลูกบุญธรรมนะคะ ของเขาคือเขาจะให้ลูกเนี่ย ถ้าลูกตัดสินใจถูกลูกก็จะได้ รับผลการกระทำที่มัน สวยงามหรือว่าดีงามนะคะแต่ว่าถ้าลูกตัดสินใจผิดลูกก็ต้องรับการกระทำยอมรับผลของการกระทำนั้นที่มันจะทำให้ลูกอาจจะไปสู่หายนะอย่างเช่นการติดคุกหรือว่าการ โดนทำโทษทางกฎหมายต่างๆนะคะซึ่ง รอนนี่บอกว่าแบบเนี่ยยูทำผิดจะให้ไอไปรับยูตอนนี้มันก็แปลว่ายูไม่ได้รับโทษจากสิ่งที่ยูทำรอนนี่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปรับพรุ่งนี้นะแล้วทีนี้พอรอนนี่เช้าวันรุ่งขึ้นรอนนี่มารับจอชกลับมานั่งที่บ้านแล้วก็บอกว่าแบบเนี่ยจอชเรามีเรื่องต้องคุยกันพอคุณพ่อคุณแม่พูดคำนี้แล้วหลายคนก็อาจจะหนาวๆนะคะจอชนี่บอกว่าโดนมาเป็นร้อยครั้งไอเรามีเรื่องต้องคุยกันเนี่ย แต่วันนั้นมันเป็นวันที่เปลี่ยนชีวิตจอชค่ะทุกคนคือพอ รอดนี่พาจอชมานั่งที่ห้องนั่งเล่น2คนคุยกันเสร็จแล้วรอดนี่ก็บอกว่าแบบ จอช นายรู้หรือเปล่าว่าสิ่งที่นายทำเนี่ย ยังไงก็ไม่ทำให้นายโดนไล่ออกจากบ้านนี้ คือ จอชเนี่ยเขาทำทุกวิถีทางจริงๆเพื่อที่จะให้โดนไล่ออกคือทำตัวแย่เหลวแหลก ไม่สนใจการเรียนไม่สนใจคนอื่นคือทำตัวเป็น ภาษาไทยอาจจะเรียกว่ามารสังคมนะคะหรือเป็นวัยรุ่นที่แบบ นิสัยไม่ดีเนี่ยค่ะ ซึ่ง รอดนี่เนี่ยเขามองว่าพฤติกรรมเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นพฤติกรรมที่เกิดมาจากจอชเนี่ยไม่ได้รับความรักตั้งแต่เด็กๆขนาดแม่แท้ๆของเขาเนี่ยยังทิ้งเขาไปเลยนะคะแล้วก็ทุกคน บนโลกใบนี้ไม่ใช่บนโลกใบนี้หรอกทุกคนที่เขาเคยอยู่ด้วยเป็นพ่อคุณพ่อคุณแม่บุญธรรมคนอื่นๆเนี่ยก็คือรับเขาไม่ได้เลยคือเขาเนี่ยไม่ได้รับความรักมาตั้งแต่เด็กๆเพราะฉะนั้น สิ่งที่รอนนี่จะทำก็คือจะบอกว่าแบบเนี่ย ฉันรักนายนะคือนายเป็นลูกบุญธรรมของฉันไม่ว่านายจะทำพฤติกรรมอะไรเนี่ยฉันก็รักนายอยู่แต่ว่าพฤติกรรมไม่เหมาะสมเหล่านี้มันควรที่จะต้องได้รับการแก้ไขปรับปรุงแล้วถ้านายแบบอยากจะใช้ชีวิตอย่างนี้ไปเรื่อยๆแบบ ติดคุกอะไรไปเรื่อยๆก็ได้แล้วแต่นายจะโตเป็นผู้ใหญ่ที่วันๆเอาแต่หาเรื่องใส่ตัวหรือว่าทำอะไรไม่รู้เรื่องรู้ราวก็ได้แล้วแต่ว่าฉันก็จะอยู่ตรงนี้แหละ วันนั้นนะคะมันเป็นวันที่ทำให้จอชเนี่ยนึกขึ้นได้ว่า หรือว่าจะถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนตัวเองแล้วสักทีเพราะว่า เขาทำเลวมาหลายครั้งแบบทุกครั้งเขายังมีคนที่ยังรักเขาแล้วก็เข้าใจเขาแล้วก็ ยังมองเห็นคุณค่าในตัวเขามีคำพูดคำหนึ่งที่รอดนี่พูดขึ้นว่า We don't see you as a problem, we see you as an opportunity นะคะ แปลเป็นภาษาไทยก็คือเราเนี่ยทั้งพ่อทั้งแม่เนี่ยไม่ได้เห็นว่าเธอเนี่ยเป็นปัญหา problem ก็คือปัญหา แต่ว่าเราเนี่ยเห็นว่าเธอเนี่ยเป็น opportunity ก็คือโอกาส โอกาสในการที่เขาเนี่ยไปรับเด็กจากสถานสงเคราะห์คนหนึ่งมาเลี้ยง เพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในสังคม จริงๆแล้วรอดเนี่ยจะอยู่บ้านเฉยๆ หรือว่าทำงานตามสบายของเขาไป ไม่เห็นจำเป็นต้องไปรับคนคนหนึงมาเป็นลูกบุญธรรมให้จ่ายเงินเพิ่มขึ้นอีก ปัญหาเพิ่มขึ้นอีก เขาไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นก็ได้ แต่ที่เขาทำเพราะว่าเขาเนี่ยเห็นโอกาสในตัวของจอชพูดแล้วขนลุกรู้สึกซึ้งมากค่ะ ตอนที่ดูรู้สึกว่าชอบมากก็เลยอยากจะเอามาแชร์นะคะ เขาเห็นการที่ จอชเนี่ยอาจจะเป็นโอกาสหนึ่งที่ทำให้เขาเนี่ยทำให้เด็กคนหนึ่งที่ไม่มีใครรัก ไม่มีใครใส่ใจกลับกลายมาเป็นคนดี แล้วก็เติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในสังคมได้นะคะ วันนั้นจอร์จคลิกแบบอย่างนี้เลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เลยปรับปรุงตัวเองใหม่ จากการที่แบบโอเคไม่ไปเรียน ก็เริ่มเข้าเรียนมากขึ้น จากที่แบบทำตัวเหลวแหลกไม่สนใจคนอื่น ก็เริ่ม รู้ว่าตัวเองเนี่ยจะต้องพัฒนาตัวเองยังไงบ้างนะคะ แล้วก็สุดท้ายจอชเนี่ยก็เข้าเรียนมหาวิทยาลัย psychology นะคะเหมือนคุณเขาเลยนะคะ ก็คือเรียนจิตวิทยานะคะ แล้วก็พอจบออกมาเนี่ยก็จะเป็น คนที่ไปบรรยายเรื่องของการพัฒนาตัวเองให้วัยรุ่น แล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้วัยรุ่นเข้าใจพ่อแม่มากขึ้น เขาก็ทั้งเขียนหนังสือบรรยาย แล้วก็ มีไปพูดที่ TED Talk ด้วยนะคะ แล้วก็ ไปพูดให้โรงเรียนต่างๆ แล้วก็ทำรายการทีวีเป็นของตัวเองค่ะ ที่หมอเอาเรื่องจอชเนี่ยมาเล่าให้ฟังก็เพราะว่าหมอคิดว่าเด็กทุกคนเนี่ยมีคุณค่าในตัวเอง มีศักยภาพในตัวเอง ถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะแสดงพฤติกรรมที่ไม่น่ารัก ไม่เหมาะสม แต่อย่าลืมว่าเด็กที่ทำตัวไม่น่ารัก มักจะเป็นเด็กที่ต้องการความรักมากที่สุดนะคะ ในโมเดลทฤษฎีน้ำแข็งของซาเทีย ซึ่งเป็น จิตบำบัดแบบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวหมอจะโพสต์ลงไปในคอมเมนต์หลังจากที่วิดีโอนี้จบแล้วนะคะ คือทฤษฎีภูเขาน้ำแข็งเราอาจจะได้ยินมาหลายอันเนาะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยคือเขาจะมองให้เราเห็นว่าส่วนยอดของภูเขาน้ำแข็งที่คนอื่นมองเห็นเนี่ยคือเป็นพฤติกรรมเท่านั้นนะคะ แต่ว่าใต้ภูเขาน้ำแข็งที่มันแบบใหญ่มหาศาลมากกว่ายอดภูเขาน้ำแข็งเนี่ยมีทั้งเรื่องของอารมณ์ที่คนนั้นรู้สึก เรื่องของความรู้สึกเกี่ยวกับตัวเอง เรื่องของคุณค่าที่ตัวเองคิดว่าตัวเองมีคุณค่ามากน้อยเพียงไหน หรือว่าความรู้สึกต่อความรู้สึกมันมีค่อนข้างซับซ้อนเป็นหลายชั้น ซึ่งจะไม่อธิบายในวิดีโอนี้นะคะ เพราะว่ามันจะยาวเกินไป แต่ว่าแค่จะให้เห็นว่าการที่คนคนนึงแสดงพฤติกรรมออกมาอันนึงเนี่ย มันอาจจะไม่ได้แปลว่าฉันอยากเป็นคนเลวก็ได้ มันอาจจะแปลว่าฉันอยากได้ความสนใจ สนใจฉันหน่อยสิ รักฉันหน่อยสิ คุณพ่อคุณแม่คนอื่นๆที่มีลูกอยู่ตอนนี้หมอเชื่อว่าลูกของคุณเนี่ยอาจจะโชคดีกว่าจอชหลายพันเท่าเพราะว่าจอชอยู่กับพ่อแม่บุญธรรมที่เขาเพิ่งมาเจอคนที่รักเขาอย่างแท้จริงตอนอายุ 16 เพราะฉะนั้นก่อนหน้านั้นเนี่ยโลกมันโหดร้ายกับเขามากเขาใช้เวลารอดนี่เนี่ยใช้เวลา 3 ปีที่จะสร้างความเชื่อใจสร้างความไว้ใจให้จอชเห็นว่ามีคนคนนึงรักเขาภายในอย่างแท้จริงโดยที่เขาไม่จำเป็นต้องทำพฤติกรรมที่ไม่ดีให้คนมาสนใจก็ได้นะคะหมอก็เลยอยากจะฝากไว้ตรงนี้เพียงเท่านี้นะคะว่าอย่าเพิ่งหมดหวังกับลูกของคุณหมอเชื่อว่าพฤติกรรมที่แสดงออกนั้นอาจจะแปลว่าภายในจิตใจเขามีอะไรซ่อนอยู่ข้างในลองหาปมตรงนั้นแล้วก็ลองแก้ไขมันดูหมอเชื่อว่าลูกทุกคนรักพ่อแม่แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ทุกคนรักลูกถึงแม้ว่าเราอาจจะเห็นข่าวว่าบางทีอาจจะดูคุณพ่อคุณแม่โหดร้ายกับลูกแต่นั้นเราจะไม่พูดถึงนะคะเพราะว่าเป็นส่วนน้อยแต่หมอเชื่อว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยรักกันแล้วก็ถ้าเรามองกันอย่างเข้าใจหันหน้าเข้าหากันอย่างเข้าใจสุดท้ายแล้วหมอเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะสร้างลูกคนหนึ่งที่เติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดีกับสังคมได้แน่นอนค่ะสำหรับวิดีโอนี้ลาไปก่อนนะคะอย่าลืม anyone can be anything วัยรุ่นทุกคนสามารถมีความสุขและประสบความสำเร็จได้หากได้รับแรงบันดาลใจและคำแนะนำที่เหมาะสมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย